ผลพร้อมนะ
ว้าว
เฮ้ยอู้
ว้าวว้าวอย่า
พังชัวร์ชัวร์
หลังฟาดไปแล้ว
หลัง สวัสดีครับโอ้โหวันนี้นะเราจะมาทำ Pop It vs
เอ็ดแทมโพลี
แทมโพลี น
น pop it ของเราใหญ่มากนะคะดูนี่
นี่ครับผมใหญ่กว่าหน้าอีกนะฮะ
ใหญ่กว่าหน้าสิ
เรามาลองเล่น Pop It กันดีกว่า
มา
แข่งกันไหม
แข่งกัน
โอเคนะใครทำได้เยอะที่สุดชนะพร้อมนะ
พร้อม
1 2 3
อ้า
อะไรอะไร
เอ้ย
โอ้เป็นเสียน Pop It
โอ้ ย
เดี๋ยวเด็กๆบอกว่าเล่นไม่เป็นอีกอะ
เอ้าเสมอ
เย้ พี่โอมเสร็จก่อน โอ้โหก็บอกว่าไม่ธรรมดาครับผมเราจะเอา pop it อันนี้นะครับวางลงไปบนแทมโพลีนนะครับผม มันจะพอเหรอ
นั่นน่ะดิมีแผ่นเดียวจะพอเหรอ
ไม่เป็นไรครับผมพี่โอมบอกว่าพี่โอมเห็นหลายช่องทำนะฮะ
ฮะ ยังไงคะ
เวลาโยน pop it ขึ้นฟ้าเนี่ย pop it จะตกลงมา
จริงเหรอ
ใช่
ลองดู
<laughs> เราลองดูแล้วกันว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า ว่ากัน โอเค
เอาแล้วนะ
ฝนพร้อมนะ เห็นไหมเอาละ
เสียงแหบๆหน่อย
พอนะ ฝนจะตกแล้วนะ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้
เฮ้ยเอ้า เฮ้ยเฮ้ยอู้
โอ้
อู้
โอ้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 
โอ้โห
โอ้ยหล่นไปเยอะเลย
ลงไปหมดยัง
หมดแล้ว โอ้เยอะมาก
โอ้โห Pop It นะฮะ
โอ้
เยอะมากๆเลยครับผม
นี่
ตอนนี้เราได้ pop it มาเพียบเลยนะ เอาละฮะ
มา
ตอนนี้นะเราก็เก็บมาโอ้โหเยอะมากๆเลยครับผมประมาณ100อัน
เยอะมาก
หมายถึงว่า100รูหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเอา pop it ทั้งหมดนี้นะครับติดกับแทมโพลีนให้ผมไป
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่เราวางไว้เต็มแทมโพลีนเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลอง
ค่ะ
test กันดูว่าจะกระโดดได้ไหม
ได้
ลองดูก่อนนะฮะ
ว้ายเสียว
จะพังหรือจะปังฮะ
มาเอาตรงกลางเลย นะ
เฮ้ย
อันนี้คือแบบยังไม่ได้กระโดดจริงแค่ยกเฉยๆมากระโดดนะ
เรากระโดดดิฮะ
ย่า
พังชัวร์ชัวร์ พัง พัง พังครับผม
มันพัง
ลงมาก่อนนะฮะ ที่วางมาเมื่อกี้พังหมดแล้วฮะนี่คือเรา
โอ้ย
test กันก่อนนะครับว่าแบบเอ้ยถ้าไม่ติดอะไรเลยเนี่ยมันจะอยู่ไหมมันก็ไม่อยู่อยู่แล้วคนดูก็รู้เราไปดูคอนเทนต์คนอื่นอีกแล้ว
ค่ะ
เราไปเห็นคลิปมานะฮะเขาบอกว่าเขาใช้แรปทำแทมโพลีนนะฮะ
โอเค 1 2 3 3 1 2
เราก็จะเอามารีมิกกันระหว่างแทรมโพลีนแรปแล้วก็ pop it นะครับผมเราจะมาผสานเข้าด้วยกันกลายเป็น
โอเค
โกโก้คันนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่
มาครับผมเปิดตัวทีมแรปครับผม
แรปเลย โย โยโย มา
เฮ้ยปอสกอตด้วย เดี๋ยว
เอา
พี่ปอจับพี่ปอจับ
นี่ครับผมเราจะทำการ
แรป
แรปนะฮะให้มันติดกับแทรมโพลีนสวยๆแบบนี้เลย
หรือเปล่า
ไม่พี่ปอดันเข้าไปอย่างนี้ก่อนแล้วพี่ปอก็
เอาอีกอันนึงมาก็ได้ เอามาม้วนมา
บอลส่งมาฮะ
ส่งมา ดึงก่อน
นี่ ทำไปเลยฮะเป็นอย่างนี้ นี่ครับผมเราก็จะทำประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็รูดไปอย่างนี้นี่แล้วก็ส่งมาอย่างนี้ฮะ ทำไป
ว้าว
นี่ โอ้โห
และแทรมโพลีน
แล้วก็เห็นช่องพี่นุนะฮะทำแทรมโพลีนในการใช้แรปเนี่ยก็เจ๋งมากเหมือนกัน
ค่ะ
แต่รอบนี้เราเอาแทรมโพลีนมาใส่ pop it แล้วก็ใส่แรปอีกทีนึงครับผม เรามาดูกันว่าเดี๋ยวถ้ากระโดดแล้วเนี่ยมันจะพังเหมือนตอนแรกไหม
<laughs> อาจจะ
อาจจะดีฮะ
<gasps> ปังหรือพัง
นี่ สุดท้ายแล้วผมนี่ เสร็จเรียบร้อยโอ้โห
โอ้
นี่คือพร้อมส่งไปยังต่างประเทศได้เลยนะครับเราจะขายแทรมโพลีนพร้อมกับ pop it ไปรษณีย์รับไหมฮะ
ไม่รับ มันใหญ่เกิน
น้ำหนักเกิน
น้ำหนักเกินแล้วฮะ
โอเค
เอาส่งผ่านทางเรือใช่ไหม
ได้แล้ว
ไปส่งของกันฮะยกครับ
ไป
ไม่ใช่
เอ้ย
โอเคครับผม
จะยกจริง
เราก็ โห
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะฮะ ถ้าโดดเลยมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม
ไม่รู้
ถ้าอยากรู้กดไลค์กด subscribe นะครับว่าถ้ากระโดดแทรมโพลีน ที่มีแรปและมี pop it แล้วจะเป็นยังไงครับผมเฮ้ย
นั่นน่ะดิ
มา
มา
ลองดูเลยแล้วกัน
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยอยู่
เฮ้ย เฮ้ยมันหนึบๆอ่ะ
เฮ้ย
เหมือนตีนตุ๊กแก
ลองดูฮะกระโดดดูฮะผม นี่
อุ้ยมันอยู่
อยู่ครับผมดู
เฮ้ยมันได้
ไม่ขยับเลยไม่ขยับขยับเลยไม่ขยับเลย
ลืมไปเราห้ามงอขา
โอเคกระโดดไหมครับผมนี่ โอ้โห ต่างจากแทรมโพลีนที่แบบไม่มี pop it นะฮะ ต่างไหม
ไม่ต่าง
ไม่ต่าง
ต่าง
มันต้องต่าง
เวลากระโดดใช่ไหมมันก็จะแบบเหมือนมีอะไรอยู่ที่เท้านวดนวดนวด
คือที่นวดเท้าแทรมโพลีนครับผม
ใช่ แต่ว่าดู
มันแค่ขยับครับผมเราก็เขย่าต่อ
กระจายกระจายแต่ว่ากระโดดได้สนุกด้วย
กระโดด
อ่ะพี่อมลองไหมลองดู
เฮ้ยทุกคนมัน
เห็นไหม
เฮ้ยมันนุ่ม
มันได้
สัมผัสแรกคือมันนุ่มมากครับผมโอ้แบบฟินเท้ามากเลย นี่ เดี๋ยวเราจะกระโดด
เลย
โอ้โห
โอ้โหเบาๆมันสูงเกินไปแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวนะ
お前はもう死んでいる。何？
เจ็บหัวฟาด
โอ้ย
หลังฟาดไปแล้ว
ล้าง สาย
เขาไม่ได้กระโดดอย่างนั้น
ห้ามทำตามเด็ดขาดทุกคน
เขาให้กระโดดแบบไม่งอขาแทมโพลีนนะ
จุกเลยฮะเมื่อกี้จุกเลย
อุ้ยคือมันดีมากทุกคน คือมันได้ เขาเรียกกระโดดแล้วนั่น
อ่ะ เฮ้ยเขาบอกว่ามีทีมแรปอยากโดด
อ้าวใครอยากโดดเข้ามาแล้ว
มา
เร็ว เย้ อะไร
โอ้โหทุกคนนะฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะก็คือเล่นแบบเดิมก็น่าจะดีกว่านะฮะเอาเอฟมาทำไมเห็นอย่างนี้
เอามานวดเท้า
ก็สร้างสีสันนะฮะกับแทรมโพลีนก็
ค่ะ
ถามว่าเอ้ยมันดีไหมมันนวดเท้านิดนึงครับผมมันมีการนวดเท้านิดนึงแล้วก็อีกอย่างคือมันสนุกครับมันสนุกกว่าเดิมนิดนึงตรงที่ว่าเราได้มีอะไรอยู่ที่เท้านะ
มันดี มันจะรู้สึกเหยียบอะไรไม่รู้แล้วก็เด้งขึ้นมา
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะให้ดูนะฮะ
อุ้ย <laughs> มันฉีกไปแล้ว
นี่ โอ้โหทุกคน
นี่
คือดีมากนะฮะเนื้อดีมากนี่ไม่มีที่ทำกัน
เฮ้ยเอาสีนี้ดีกว่า
อะไรอ่ะ
นี่ไงสีนี้สวย นี่เขาเล่นแบบนี้ จึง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 
ใครเคยเล่นใครเคยเล่นบ้างครับผม
ใครชอบเล่น Pop It กดเร็วๆเขาให้กดเร็วๆ
เขาให้กดแข่งกันใช่ไหม
ใช่เขาให้กดแข่งกันแบบจุ๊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 บอย่างนี้
โอเคครับผมก็ อย่างที่เห็นนะฮะ แทรมโพลีน vs Pop It นะฮะก็ ถือว่าได้เหงื่อกันพอสมควรเลยนะครับผม
ดูเหงื่อเขาก่อน
ไปลองได้ครับว่าใครมีแทรมโพลีนก็เอาไปวางลองเหยียบดูได้ก็สนุกไปอีกแบบนึงครับผมคลิปนี้นะฮะถ้าอยากให้เราทำอะไร
ค่ะ
vs แทรมโพลีนอีกก็คอมเมนต์เข้ามาถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์แล้วกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับกด Subscribe ถึง6 ล้าน sub เร็วๆเลยนะครับผม
กดไลค์มาเยอะๆนะคะ มันเปื้อน
ไปนะฮะไปนะฮะ
เย้
ทีมนู้นไหนทีมนู้นเหงื่อแตกกันมาแล้ว